ค่ะ เก็บไปรุ่น จะเปลี่ยนสี โอ้แกงง่ายๆนะคะ ง่ายๆสไตล์สาวลาวใต้ กินง่ายอยู่ง่าย <laughs> ขอบคุณนะคะ สัญญาที่ด่านตมเอาอยู่บนนี้เลยพี่น้อง โอ้ย เจ้าบ้านก็ได้ แกงจะนี่แหละมันจังถ่ายคลิปง่าย มันจังบ่ฮ้อน มันจังบ่ฮ้อนไอ้โทรศัพท์ เอาอยู่นี่แหละพี่น้อง กับแกงเจ๊เต่าไอ้เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมลืมลืมโอ้ย <laughs> ฉันแกงใช้เตาไอ้เตาแก๊สก็เลยสดลำบาก ดูต้นโทรศัพท์นะ อันนี้สำบายเลย ทิ้งเบาอุบลคนคอยสัญญา สิเป็นพาทำใจ อ้ายไปอ่ะใส่ใบยะนางไปก่อนอุ้ยอ้ายไปอยู่ไสน้องกวางสวัสดีค่ะกำลังจะแกงหน่อไม้ รู้ไหมใครคิดฮอดบ่เศร้าฝนมาเข้าสู่หน้าหนาวโอ้บ้านเฮาปีนี้หนาวแฮงโอ้ยคือเหยียบแท้น้อเห็นปานต้นเดียวหลังนาฟ้าไทยลมแรงอ่ะใส่ข้าวเบือลงไป ดวงตะวันแดงแดงงามแดงน้องเพลงมาหัวใจคิดฮอดแต่คราวครั้งสองเฮายังหักมันแก่น สัญญาเกี่ยวก้อยเป็นแฟนให้ความมนใจเป็นเรื่องนี้ใจตั้งแต่ปีกายจังแม่นคิดฮอดเป็นหลายสาปานใดบ่แม่นซ้ำอ้อยอ้ายอย่าลืมคำที่เคยสัญญาต่อกันพี่ลายสวัสดีค่ะกำลังสิแกงหน่อไม้ว่าหนักแกงหน่อไม้อ้าวไหนพี่เสือมีพี่เสือมาด้วยเหรออ๋อพี่เสือสวัสดีค่ะ แต่ว่าต้านมองไม่เห็น สวัสดีค่ะ ไอ้ห่มมักทัน แกงใส่เตาไฟฟ้าเนี่ยแหละ ถ่ายคลิปง่าย ถ่ายไลฟ์สด เตาแก๊ส ไฟสีใหม่โทรศัพท์ แกงหน่อไม้ใส่ ผัก ใส่เห็ดหูหนู เห็ดออรินจิ โอ้ยทำไมโดนบนเงียบจังเลย เข้าไปไหนกันหมด <laughs> สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ใจห่มมักทัน ทางด้านเข้าลมหนาววอยวอย จะไปอยู่ใส่ หัวใจคิดนำห้อยห้อย ทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ จับไม้จับมือโอ้ยเขาแต่แย่งกัน เดี๋ยวไปแบบทำงาน หนาวเวิร์ดพี่น้องเอ้ย สิแกงได้มือแล้ว บ่ได้แกง ผักของบ่ครบ ขาดใบยะนางโอ้ยแม่นแล้วขาดน้ำยะนาง แล้วถ้าได้ใบยะนางก็พอดี ผักกะแยงเน่า ถ้าเน่าก็กินอะพี่น้องนี่ เน่าเบิดล่ะ หัวใจคิดนำห้อยห้อย เป็นนกปีกน้อย น้ำเขียวดีนะ <laughs> แม่นโอ้ยซื้อมาถุงหนึ่งใส่เบิดเลย เอาไว้ก็ย้านมันเสีย จักยามใดสิได้แกงอีก ก็ได้ใส่เบิดเลยค่ะ